มดข่าวพาเพลินสวัสดีค่ะ รับฟังข่าวสดๆกับมดข่าวพาเพลินนะคะทุกคน ย้ายด่วนไฮโซแชมป์เหมาลำเฮลิคอปเตอร์ส่งเข้ากรุง จากกรณีนายจิรัตน์เพชรนันทวงศ์หรือว่าไฮโซแชมป์นะคะ พร้อมด้วยแฟนสาว น้ำหวาน นางสาวรักนภักวงศ์ธนทัศน์ ได้รับบาดเจ็บจากอุบัติเหตุรถเก๋งโตโยต้าวีออสสีขาว ทะเบียนรถกไก่พพาน 6482 นครศรีธรรมราช ชนอัดราวสะพานบ้านหานหมู่ที่ 1 ตำบลมะเร็ด อำเภอเกาะสมุย จังหวัดสุราษฎร์ธานีค่ะ สภาพรถพังยับเยิน ถูกนำตัวส่งยังโรงพยาบาลกรุงเทพสมุยค่ะ โดยเฉพาะไฮโซแชมป์นะคะ ได้รับบาดเจ็บหนัก ข้อเท้าขวาหัก หัวเข่ากระแทกอย่างรุนแรงค่ะ และมีอาการปวดที่แขนซ้าย ขณะที่อาการของน้ำหวานนะคะ แพทย์ตรวจอาการแล้วอนุญาตให้กลับบ้านได้ค่ะ ล่าสุดมีรายงานว่าแพทย์เตรียมย้ายด่วนไฮโซแชมป์ขึ้นเฮลิคอปเตอร์เหมาลำนะคะ ช่วงเวลา 23 นาฬิกาที่ผ่านมาเพื่อส่งต่อไปรักษาที่กรุงเทพ กับแพทย์เฉพาะทางด้านกระดูกค่ะ ขณะที่นายพิสารมีแสง ผู้เห็นเหตุการณ์และเข้าช่วยเหลือเล่าว่า ขณะที่กำลังนั่งทำงานอยู่บริเวณหน้าบ้านนะคะ เห็นรถยนต์เก๋งขับผ่านหน้าบ้านมาด้วยความเร็ว จากนั้นก็ได้ยินเสียงรถเบรกดังมากค่ะ จึงหันไปดูพบว่ารถเก๋งนะคะ ได้หักหลบรถกระบะสีดำที่ขับชะลออยู่ด้านหน้า ก่อนที่รถเก๋งจะพุ่งชนราวสะพานอย่างแรงค่ะ ตนพร้อมเพื่อนบ้านที่เห็นเหตุการณ์ได้รีบวิ่งเข้าไปช่วยเหลือ มีผู้บาดเจ็บ2ราย จึงทำการช่วยเหลือผู้บาดเจ็บทั้งสองคนออกมาจากรถนะคะ และแจ้งเจ้าหน้าที่ตำรวจ ขอขอบคุณข้อมูลจากสยามนิวค่ะ ถ้าเพื่อนๆชอบคลิปนี้ฝากกดไลค์และกดกระดิ่งติดตามได้ที่ช่องมดข่าวพาเพลินด้วยนะคะ ขอบคุณค่ะ